ขอยืมดูสมุดภาษาไทยหน่อยสิ
ได้เลยจ้า ภาษาไทยบทที่1การใช้ภาษาอย่างถูกต้อง เพราะภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย และในฐานะของชัวไทย เราควรใช้ให้ถูก ปัจจุบันภาษาไทยวิบัติไปมาก
ผมรู้สึกแย่แทนพ่อคุณราม
ทำไมนายต้องบอกว่าคุณช่วยอธิบายอีกรอบได้ไหมครับเผื่อเราจะไม่เข้าใจด้วยวะ
จากการไต่ตองของผมระดับสติปัญญาเช่นคุณและคนอื่นๆในห้องไม่สามารถเข้าใจตัวเลขพหุนามในการอธิบายครั้งเดียวแล้วหรอกครับดังนั้นเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมผมจึงอ้างชื่อคุณเพื่อให้เรื่องสมจริงมากขึ้น ตอนนั้นหน้าคุณดูไม่เข้าใจน่ะ
นายหาว่าฉันโง่เหรอ
ไม่เคยพูดอย่างนั้นครับแม้ใจจะคิดก็ตาม
แล้วมันจริงไหมล่ะ
หมายถึงเรื่องที่คุณโง่หรือเรื่องที่ผมพูดล่ะครับ
มึงเก๋าเหรอ
เปล่าครับผมกระพง
โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพิเศษของรายการทำอาหารค่ะ และนี่คือแขกรับเชิญทั้ง3ท่านของเรา สวัสดี ท่านแรก ท่านผู้นำที่รักของส่วนมาก แอสกอร์ และเด็กน้อยผู้น่ารักและน่าหมั่นไส้ในเวลาเดียวกัน ฟริก คนสุดท้าย เป็นคนที่ทางเราไม่คิดเลยว่าเขาจะมาเป็นแขกรับเชิญได้ แต่ด้วยอำนาจพิเศษบางประการ เราก็ได้ตัวเขามาแอสเรียล ผู้เข้าแข่งขันคนแรกมาฟี่และเครือข่ายค่ะ
สวัสดีจ้า เหตุการณ์ในมุมมืด
แล้วเมนูไอติมอยู่ไหนอะ
บ้านเธอเขากินไอติมกับน้ำชากันเหรอจ๊ะโทษทีนะเธอน่ะแค่ออกงบสนับสนุนก็พอแล้วล่ะ
เมนูคือน้ำชากับขนมอบน่ากินดีนะคะเนี่ย
ไม่นะ หยุด เส้นผมของพี่ควรได้รับการตัดแต่งจากผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นนะ
แล้วผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นคือ
ฮิ เอาทรงอะไรดี
แค่ตัดให้มันสั้นลง
ตัด ซอย หรือม้วนดี
เรามีแค่กรรไกรไม่ใช่เหรอ
อ้าวจะเอาแบบไหน
เอาที่น้องสบายใจแล้วกัน พี่ของงี้แป๊บหนึ่งเนาะ
ตื่นได้แล้วพี่ชายจอมขี้เกียจและส่องกระจกรับตัวตนใหม่ซะ
โอ้ โอ้ โห
งดงามผู้ช่วย จริงๆคุณก็แค่ขี้เกียจจอมยโส
ผีไม่ใช่คนยโสพี่เป็นคนสุพรรณ
6 ปีต่อมา วิธีคุยกับคนเตี้ยฉบับฟิกกับเกตเตอร์ด็อกอย่างนี้ผิด อันนี้ถูก ฉบับเทมมี่กับเกเตอร์ด็อก นีผิด นีถูก เลเวลในการอ่านฟิก ฟลิส เฟส ฟลิก ฟิก ไอหน้าขีด
แล้วผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่นคือ
กูเอง ระดับสติปัญญาเช่นคุณและคนอื่นๆในห้องไม่สามารถเข้าใจตัวเลขพหุนามในการอธิบายครั้งเดียวได้หรอกครับ
คนสุดท้าย เป็นคนที่ทางเราไม่คิดเลยว่าเขาจะมาเป็นแขกรับเชิญได้